ใหญ่เนี่ยมันก็มีโค้ชทีมชาติหรือโค้ช ที่มี ความต้องการอยากจะเข้ามา เราก็ให้เขาส่งโปรไฟล์เข้ามาส่ง requirement ความต้องการเข้ามาเราพิจารณาหมดครับเราอยู่เฉยๆไม่ได้นะครับ เพราะเราอยากก้าวไปข้างหน้า เราก็ต้องเตรียมตัวเพราะว่า เราไม่รู้ว่าอะไรจะเกิดขึ้นวันไหนเราต้องเตรียมพร้อมนะครับ
ถูกใจคนไหนใครบ้างยังครับ
ยังไม่ได้ถูกใจคนไหนเลยแต่ก็ชอบนะครับคนที่เคยพาทีมชาติบางทีมไปถึงรอบสุดท้ายของบอลโลกเนี่ย คุณไม่ชอบเหรอ ผมถามกลับน้องๆเนี่ย ชอบแต่แชมป์อาเซียนนะ หรือเปล่า
อย่างนี้คือมีความเป็นไปได้ไม่น้อยเลยที่ว่าพี่ซิโก้จะไม่ได้รับการต่อสัญญา
ผมไม่เคยพูดว่าผมจะไม่เคย จะไม่ต่อสัญญากับซิโก้ ตามหลักความจริงเนี่ยนะครับ ซิโก้ยังมีสัญญาอีก 2-3 เดือน เขาควรจะทำหน้าที่เขาให้หมดตามสัญญา ผมยังไม่เคยบอกว่าผมจะเปลี่ยนซิโก้ก็เห็นมีแต่ตีปลาหน้าไซกันไปเรื่อยว่าจะเปลี่ยนไหมจะอะไรผมก็บอกว่าผมยังไม่เคยคิด แต่ถ้ามันเปลี่ยนมันก็ต้องเปลี่ยน ถามผมให้ผมตอบ ผมก็ต้องตอบ และต่อไปก็ไปขยายว่าเนี่ยจะเปลี่ยนไม่เปลี่ยนคุณรู้ได้ไงว่าผมจะเปลี่ยน ไม่มีใครรู้หรอกในสมาคมไม่มีใครรู้สักคนแต่การทำงานของผมเนี่ยผมวางแผนตลอด คิดตลอด นับหนึ่งนับสองนับสาม แผนหนึ่งแผนสองแผนสามผมต้องคิดนะครับไม่ใช่ว่า มาบอกผมว่าจะเปลี่ยนไหมผมก็ต้องตอบว่าถ้าเปลี่ยนก็ต้องเปลี่ยนถ้าไม่เปลี่ยนก็คือไม่เปลี่ยน แต่ที่สำคัญ วิธีการที่กดดันโดยใช้สื่อหรือการตีปลาหน้าไซเนี่ยใช้กับผมไม่ได้หรอก เพราะผม ไม่สะเทือนสำหรับสิ่งเหล่านี้ และผมพูดผมก็จะตอบตรงๆถ้าคุณทำดีมีผลงานผมจะไปเปลี่ยนผมบ้าว่ะ แต่ถ้าคุณทำไม่ดี ไม่มีผลงานหรือพฤติการไม่ดี อันเนี้ย ผมก็มี จุดเดือดพอสมควรเหมือนกัน นะครับมีจุดอดทนพอสมควรเหมือนกันใครทำอะไรนี่ผมรู้นะครับ อย่ามากดดันโดยวิธีนั้นวิธีนี้โดยเฉพาะอย่างยิ่งไปร่วมกับการสร้างสถานการณ์ที่ไม่ถูกไม่ต้องเนี่ยเชื่อน้องๆคิดดูว่ามันถูกไหมล่ะ อยากจะทำร้ายผมแต่คิดถึงประเทศชาติบ้างนะครับ ถ้าผมทำไม่ดีผมไม่มายืนเป็นนายกอยู่หรอก